กุ้งพลอย เคลื่อนไหว เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือติ๊ก กนิษฐริน ที่ชื่อปัจจุบันกุ้งพลอย กนิษฐริน อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และแม่ของลูกสาวน้องวิจี และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์และหนุ่มศรรามนั้นได้เลิกลากันไปด้วยสาเหตุ ที่ทางนี้ด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นั้นติดพนันและมีหนี้สินรุงรัง จนทางด้านอดีตสามีทนไม่ไหว และดูเหมือนว่าการเลิกราในครั้งนี้จะเป็นการจบที่ไม่สวยเนื่องจากข่าวฉาวต่างๆของกุ้งพลอย ซึ่งในตอนแรกทางด้านหนุ่มศรรามถึงขั้นไม่ให้เจอกับลูกสาว น้องวิจิตรจนกลายเป็นประเด็นดราม่า จนกระทั่งได้มีการคุยและได้ให้กุ้งพลอยคุยกับลูกสาวทางวิดีโอคอลแทน เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่อยากให้มาเจอ ล่าสุดทางด้านกุ้งพลอยได้พูดแบบไม่อาย ประกาศจีบอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมชวนออกเดท หลังได้ออกมาโพสต์รูปภาพของหนุ่มศรรามอีกครั้ง พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า วิจิ แม่ขออนุญาตจีบปะปันได้ไหม น่ารักอ่ะ ผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหม มามาจุ๊บทีนึงส่งใจ I love you กำลังใจเยอะเลย เดินหน้าจีบต่อไม่รอแล้วนะ